การจะปลูกต้นไม้ให้เติบโตและสวยงามสำคัญที่สุดก็คือดินเพราะหากดินดีจะปลูกอะไรก็สวยและเติบโตอย่างรวดเร็วแม้จะมีพื้นที่ในการเพาะปลูกไม่มากก็ตามสำหรับการปลูกพืชในภาชนะการปรุงดินเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักในการปลูกพืชทุกชนิดเพราะเป็นแหล่งสะสมสารอาหารเพื่อให้ต้นไม้ค่อยๆดึงไปใช้ในการเติบโตได้ดีสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิ ซึ่งได้เข้ามาส่งเสริมการปรุงดินด้วยวัสดุอินทรีย์หรือเทคนิคการบ่มดินสำหรับปลูกพืชในภาชนะเป็นเทคนิคใหม่ซึ่งได้แนวคิดจากการทดลองของปราชชาวบ้านอาจารย์สุเทพกุลศรีมาเผยแพร่สู่เกษตรกรในพื้นที่เพื่อประยุกต์ใช้ในพื้นที่ไม่ว่าจะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกพืชผักได้อีกด้วยการบ่มดินแบบในภาชนะนะครับก่อนอื่นเรามาทราบก่อนนะครับว่าการบ่มดินนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับการบ่มดินเนี้ย จะเป็นการช่วยเป็นการช่วยการปรุงดินนะครับในการให้มีความสมบูรณ์ทางด้านกายภาพด้วยเคมี K Me ด้วยแล้วก็ทางด้านชีวภาพด้วยโดยปกติทั่วไปนะครับเราจะนึกถึงเวลาปรุงดินเราจะนึกถึงทางด้านกายภาพและเคมีเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยคำนึงถึงทางด้านชีวภาพหรือว่าการเจริญเติบโต,โตข,ของจุลินทรีย์ในดินนะครับซึ่งโดยปกติตามธรรมชาติทั่วไปแล้วเนี้ยทางกายภาพเคมี K Me, แล้วก็ทางชีวภาพเนี้ย มันจะมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ความสมดุลกันก็คือว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนี้จะช่วยทําให้เกิดความสมดุลขึ้นทั้งเคมีแล้วก็กายภาพด้วยเพราะจุลินทรีย์บางชนิดจะช่วยส่งเสริมในการทําให้ดินร่วนโปร่งได้แล้วก็บางชนิดก็สามารถที่จะย่อยสลายธาตุอาหารที่ที่อยู่ในเม็ดดินหรือใ,ใ,ในอินทรีย์วัตถุนี้ครับให้ปลดปล่อยออกมาได้อย่างเช่นในที่เทคนิคการบ่มดินนี้ซึ่งจากการทําในการปุ่มดินเบื้องต้นนะครับแล้วเรา ได้มีการเอาไปทดสอบทางเคมีทางห้องแลบนะครับก็เพราะว่าดินที่เกิดจากการบ่มดินเนี้ยจะมีธาตุอาหารสูงขึ้นกว่าปกตินะครับการปรุงดินด้วยวัสดุอินทรีย์หรือเทคนิคการบ่มดินสําหรับปลูกพืชในภาชนะเป็นเทคนิคใหม่ซึ่งแตกต่างจากการปรุงดินของเกษตรกรทั่วไปที่นิยมนําวัสดุปรุงดินคลุกลงไปในดินเพื่อผสมให้เข้ากับเนื้อดินมากที่สุดแล้วจึงนําไปใช้ แต่เทคนิคการบ่มดินจะเป็นการนำวัสดุที่เตรียมไว้มาวางซ้อนทับกันเป็นชั้นๆแล้วจึงนำไปใส่ภาชนะเพื่อปลูกพืชเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับครึ่งส่วนหรือหนึ่งส่วนนะครับรองไว้ด้านล่างก่อนจากนั้นก็เอาดินอีกหนึ่งส่วนทับไว้ด้านบนแล้วก็จากนั้นก็ใช้ขี้วัวตามลงไปอีกหนึ่งส่วนนะครับจากนั้นก็รดน้ำรดน้ำอย่างช้าๆนะครับให้ให้น้ำค่อยๆซึมเข้าไปซึ่ง ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่สําคัญมากบางคนคิดว่าน้ําน้ำออมีความชื้นเพียงพอแล้วแต่จริงๆน้ำไม่ยังไม่สามารถซึมลงไปด้านล่างจนถึงกองดินได้การที่เราลดน้ําลงไปเรื่อยเ่ยนี้ครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ธาตุอาหารที่อยู่ในขี้วัวนี้ละลายออกมาให้เต็มที่แล้วก็ลงไปซึมในในดินแล้วก็ซึมในกุ้ยมะพร้าวนะครับแล้วก็จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะเรินเติบโตเต็มที่ขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราลดน้ําเสร็จเรียบร้อยแล้วนี้ครับ เราก็จะใช้คุยมะพร้าวส่วนที่เหลือมามา,มาคลุมไว้อีกทีหนึ่งเพื่อรักษาความชื้นนะครับแล้วก็ลดน้ําจนชุ่มจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ7 1 4ิวันนะครับขึ้นอยู่กับชนิดดินถ้าเกิดว่าเราลองลองล้วงเข้าไปในกองดินดูนะครับถ้าเกิดว่าเพราะว่าดินมันร้วนเราก็เข้ากันดีแล้วหรือว่าความร้อนมันลดลงแล้วเราก็สามารถจะคลุกแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ก็ดินชนิดไหนที่มันแข็งมากอย่างเช่นดินเหนียวเนียครับ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ14วันซึ่งในระยะเวลา14วันนี้เราจะต้องคอยเช็คความชื้นอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าความชื้นมันหายไปมากแต่ว่าดินเรายังไม่ยังไม่แตกหรือว่ายังไม่ย่อยให้ละเอียดนะครับเราก็ต้องลดน้ำลงไปแล้วก็รอจนกว่าดินด้านในนี้จะจะแตกแล้วก็ยุ่ยดีนะครับโดยขั้นตอนและวิธีการเหล่านี้ถือเป็นวิธีการและขั้นตอนง่ายๆที่สามารถบ่มดินไว้ใช้เองในการเพาะปลูกต้นไม้ไว้ใช้ในพื้นที่จำกัด อย่างเช่นพืชผักและผลไม้ในกระถางหากทำตามแนวทางการบ่มดินที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบแนะนำต้นไม้ที่ปลูกจะเจริญเติบโตและประหยัดพื้นที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกด้วยเริ่มแรกเราได้นำเทคนิคนี้ไปเผยแพร่ในงานวันดินโลกที่สุตากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาในวันดินโลกที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็เกษตรกรก็ยอมรับใปอย่างดีแล้ว จากนั้นเราก็มีการเผยแพร่สู่เกษตรกร,กรในเครือข่ายของสำนักง,งานพัฒนาดินเขตริอย่างเช่นเครือข่ายบอดินแล้วก็เครือข่ายผู้ทําเกษตรีแบบ PGS นะครับแล้วก็เกษตรกร,ก,รก็ได้นําไปทดลองใช้แล้วก็ได้ฟีดแบ็กกลับมารีอว่าต้นไม้เจริญเติบโต,ตได้อย่างดีมากเลยครับแล้วก็ดินที่เดิมที่คิดว่าไม่ใช้อะไรไม่ได้ดินที่มันแข็งมากเขาก็สามารถที่จะเอากลับมาใช้ได้ครับ